เมทัลชีทตาจระเข้ลายพุ่มไม้สวยขนาดไหน ไปดูกันครับ
สวยขนาดไหนเนี่ยถ้าไม่ได้มาดูด้วยตาตัวเองก็ยากมากๆเลยนะครับที่จะอธิบายให้กับทุกคนได้เห็นภาพว่าความสวยงามของสีนี้ของลายนี้เนี่ยสวยงามขนาดไหน เอาเป็นว่าด้วยสินค้าของตาจระเข้นะครับผมมีชั้นเคลือบที่หนา มีสีสันที่สดใสคงทน และก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานเอามากๆเลยนะครับ นิยามของความสวยนี้ก็คงประมาณแบบว่าเดินผ่านมามองกี่ที หรือว่าเอาไปติดตั้งไปแล้วเป็นสิบปี ความสวยงามของสินค้าของตาจระเข้นี้ สีสันและก็ลวดลายเนี่ย ต่อให้ผ่านเวลาเป็นสิบปีแล้วมองดูปุ๊บเนี่ย นึกว่าเพิ่งซื้อมาติดตั้งเมื่อวานเลยครับ ผมขอโม้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ที่เหลือเนี่ยลูกค้าสามารถมาดูความสวยงามของสินค้าจริงของเราได้ที่โรงงานผลิตของเราได้เลยครับ ปัดขวาแล้วก็คลิกลิงก์ได้เลยครับ คิดถึงเมทัลชีทที่สวยงามและคงทน คิดถึงเมทัลชีทของตาจระเข้ได้เลยครับ